สวัสดีจ้ากะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง E La Naey นะจ้า มื้อนี้เฮากะ มาเปิดคลิปใน เหมือนเป็นป่าเหมือนเป็นป่าเนาะแต่ว่า วันนี้เฮาสิพาทุกคนมาย่างออกกำลังกายไปนำกันนะจ้าเฮาก็สิมาให้เบิ่งว่า track ย่างออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นจังไดที่ NewZealand อยู่นี่มันก็จะมีหลายแบบเนาะแต่ว่าใกล้ๆบ้านเนยมันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนมากมันก็สิเป็น ธรรมชาติเด้อจ้ากะ เฮาไปกันเลยเนาะ จ้ากะเฮาสิมาบอกเทคนิคเวลาเฮามาย่างเนาะเวลาเฮามาย่างเนี่ยส่วนตัวแล้วเฮาก็สิมีขวดน้ำขวดนึงมานำเวลาเฮาหิวน้ำเวลาคอแห้งสมมุติเวลาเหงื่อเฮาออกแล้วร่างกายเฮามัน คายน้ำออกมาหลายๆเฮาก็ต้อง กินน้ำเข้าไปเพิ่มน้ำในร่างกายเพื่อจะได้มีแรงในการย่างต่อนะจ๊ะแล้วก็หูฟังหูฟังนี่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเฮาไปผู้เดียวหูฟังนี่จะดีที่สุดคือการฟังเพลงมันสิเฮ็ดให้เฮาแบบฟังเพลงได้เยอะขึ้นโดยอ่ามากกว่าปกติเด้อจ้ะสมมุติเราอยู่ห้องเราเปิดเพลงเราฟังแต่ว่าเวลาเรามาย่างเรามาย่างประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็สิได้ประมาณหลายเพลงอิหยังจั่งซี้นะนะจ๊ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะก็ถ้าเรามาย่างกับหมู่หูฟังก็ต้องเอามาเพราะว่า เผื่อหมู่เขาแบบแล่นไปก่อนเราหรือว่า เราอยากมีเวลาแบบว่าบ่เว้ากันแล้วเราก็ฟังเพลงกันไปได้นำเนาะก็ตอนนี้เราก็มาฮอดนี่แต่ว่าเราย่างมาฮอดทางตันแหมเราบ่รู้ทางสิไปต่อไสเราก็สิมาหาทางย่างใหม่เราก็สิกลับไปตรงพู้นแล้วเราก็สิไปเริ่มย่างต่อนะจ๊ะไปไปกันเลยเนาะไป โอเคทุกคนมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะเฮาหาทางย่างไปต่อบ่ได้ที่สิย่างอ้อมเฮาก็เลยหยุดไว้ส่ำนี้สิกลับมาหาเฮ็ดกับข้าวอาบน้ำแล้วก็ เฮ็ดอย่างอื่นกันแล้วก็ ส่ำนี้ไว้พอส่ำนี้เฮามาฮอดหอแล้วก็มื้อหลังสิพาไปย่างไสก็เอาไว้นะจ้าบ๊ายบาย